สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาไปรู้จักกับโรคภัยใกล้ตัวลูกน้อย ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงไวรัส HPV หรือว่า Human Papillomavirus ซึ่งไวรัสนี้เนี่ยคืออะไร เราไปดูกันเลยค่ะ
HPV คืออะไร HPV เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ที่ผิวหนังและเยื่อบุ โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศ ปาก หรือว่าคอค่ะ ไวรัสนี้มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์มากกว่า 100 ชนิด บางชนิดอาจทำให้เกิดเพียงหูดธรรมดา แต่บางชนิดเช่นสายพันธุ์ที่เรียกว่า High Risk HPV สามารถนำไปสู่การเกิดมะเร็งได้ เช่น มะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องปาก และมะเร็งทวารหนักค่ะ แล้วเด็กเกี่ยวข้องยังไงกับ HPV หลายคนอาจคิดว่า HPV เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ว่าจริงๆ แล้วเด็กก็มีความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ ไวรัสนี้สามารถติดต่อได้ผ่านการสัมผัสผิวหนัง การคลอดจากแม่ที่ติดเชื้อ หรือในภายหลังเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นและเริ่มมีพฤติกรรมทางเพศ แม้ในวัยเด็กตอนต้นจะยังไม่เสี่ยงจากการมีเพศสัมพันธ์ แต่การป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ คือหัวใจสำคัญค่ะ วัคซีนป้องกัน HPV ข่าวดีคือ HPV เนี่ยป้องกันได้ด้วยวัคซีนค่ะ องค์กรอนามัยโลก WHO แนะนำให้เด็กหญิงและเด็กชายอายุ 9-14 ปี ได้รับวัคซีน HPV เพราะร่างกายในช่วงนี้จะตอบสนองต่อวัคซีนได้ดีที่สุด และมักยังไม่เคยสัมผัสเชื้อค่ะ วัคซีนเนี่ยมีหลายชนิด เช่น วัคซีน 2 สายพันธุ์ วัคซีน 4 หรือว่า 9 สายพันธุ์ ตัว 2 สายพันธุ์เนี่ยจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ส่วนใหญ่ แต่ตัว 4 กับ 9 สายพันธุ์เนี่ยป้องกันได้ครอบคลุมมากกว่ารวมถึงหูดที่อวัยวะเพศค่ะ โดยทั่วไปแล้วเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี มักฉีดเพียง 2 เข็มห่างกัน 6 เดือน แต่ถ้าเริ่มฉีดหลังอายุ 15 ปี จะต้องฉีด 3 เข็มค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ HPV เนี่ยอาจฟังดูไกลตัวสำหรับเด็ก แต่การป้องกันตั้งแต่ตอนนี้คือการลงทุนเพื่อสุขภาพในอนาคต คุณพ่อคุณแม่สามารถปรึกษากุมารแพทย์ หรือว่าสถานพยาบาลใกล้บ้านเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน HPV ได้เลยค่ะ อย่าลืมป้องกันไว้ดีกว่ารักษาเมื่อสาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องสุขภาพเด็กๆ ที่เข้าใจง่ายเหมือนเดิมค่ะ
Thank you.